โอเคผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ gaming ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้ว วันนี้นะผมพี่ก็มากับกิจกรรม skin ปืนที่กลับเข้ามาขายนั่นเอง ซึ่งจะเป็นทางด้านของ skin ปืน Evo Up Level นั่นเอง จะเป็นปืนอะไร แต่พูดถึงปืน Up Level นะผม ตอนนี้ปืน Up Level น้องๆมีปืนอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้วยนะครับผม แต่ละ skin เวลอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย เอาแบบนี้ดีกว่า อ่า เวลเจ็ดมีกันกี่ skin อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย ส่วนตัวพี่เหรอ พี่ก็มี skin เดียวอะครับ อันแค่นี้แหละ <laughs> พี่รอกิจกรรมปักธงมาแล้วค่อยจัด สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากทำตามพี่ก็แนะนำนะผมสำหรับคนแบบงบไม่เยอะแบบพี่นะผม รอกิจกรรมปักธงมาแล้วค่อยมาจัดท่าทางกัน
Okay.
โอเคผมแต่ก่อนไปดูคลิปก็ฝากน้องๆกัน กดไลค์ กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเอง โอเคไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า skin อะไรเอ่ยวันนี้ ทางด้านของ skin ฟาร์มานั่นเองนี่ การกลับมาอีกครั้ง Evo ฟาร์มา เอ้ย มันต้องฟาร์มา Evo ปะ <laughs> เจ้าอสูรคืนแดงเดือดนั่นเองอ่าเมื่อเลเวลหกขึ้นไปเพิ่ม damage เมื่อยิงโดนศัตรูที่เคลื่อนที่นั่นเอง หมายถึงถ้าน้องๆแบบ น้องสับ scope อ่ะเออพูดง่ายๆสับ scope เหมือนปกตินัดละยี่สิบอ่ะ ยกตัวอย่างนะนัดละยี่สิบพอน้องใช้ skin ฟาร์มัสมันจะเป็นยี่สิบสามมือเข้าใจปะนี่แหละมันโหดขึ้นนั่นเอง เอากดหน้านี้มัน bug เลยอ่ะไปไม่เป็นไรปรากฏหน้าตู้ได้นี่นี่ครับผมฟาร์มัสอีโวการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าฟาร์มัสคาบุกินั่นเองนี่หน้าตาเวลเจ็ดก็ประมาณนี้นะผมส่วนตัวพี่พี่มีเวลอะไรวะสี่ปะน่าจะสี่นะสำหรับพี่นะสี่หรือว่าสามเอาดีๆอ๋อสามนะผมอ๋อสำหรับคนงบไม่หนาก็พี่แนะนำว่าเวลสี่ก็น่าจะพอนะผมเพราะว่ามันจะเป็นอัปเกรดสถานะนั่นเองมาเวลแรกก็จะเป็น damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งและความเร็วในการ reload ลบสองนั่นเอง ซึ่งเวลแรกนี้ผมพี่ก็แนะนำว่าไม่ควรใช้นะผมสำหรับเวลแรก มาเวลที่สองจะเป็นแถบชื่อสังหารนั่นเองเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมานะ และความเร็ว reload เหลือหนึ่งนั่นเอง เวลสามก็จะเป็นโมเดลนะผมนี้โมเดลก็เป็นหัวคาบุกิเข้ามา เวลสี่จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะ เวลาน้องๆยิงศัตรูมันก็จะขึ้นนั่นเอง แล้วก็อัปเกรดสถานะเป็น damage สอง อัตราการยิงหนึ่ง ลบความเร็วในการ reload เหลือหนึ่งนั่นเองอ่าเวลสี่ก็ดีแล้วนะผมสำหรับคนงบไม่หนาของพี่ก็จะเป็นเวลสี่มาเวลห้าก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนั่นเองเวลาน้องๆยิงใครตายก็มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ยิงนั่นเอง เวลายิงก็ประมาณนี้นะผมออกกระสุนออกทางปากคาบุกิ อย่างเฟี้ยวเวลห้าก็จะเป็นเฮ้ยเวลหกเวลหกก็จะเป็นโมเดลใหม่นะผมนี่มีทรงผมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่หัวคาบุกิข้างหลังนั่นเอง แล้วก็ปลดล็อก ability ทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่นั่นเองหรือว่ายิงตัวที่เคลื่อนที่มันจะแรงขึ้นนั่นเองเหมือนที่พี่บอกก็ปกตินัดยี่สิบ จะเป็นยี่สิบสามมันก็อยู่ประมาณนั้นนะพี่ว่านะอันนี้พี่สมมุติเอานะอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆเพราะว่า ของพี่ไม่ถึง <laughs> เลเวลเจ็ดก็จะเป็น โมเดลใหม่นั่นเองโมเดลก็จะเป็นแบบ เนี่ยดวงวิญญาณออกจากทางหลังมาเข้า ทางหน้า ประมาณนี้เนาะสวยงาม หลีท่อหล่อเท่และที่สำคัญคือท่าทางนั่นเองนี่ท่าทางอย่างเฟี้ยวอ่ะแบบถอดหน้ากากออกมาปุ๊บ เป็นปืนอ่ะ ถ้าฟาร์มาสไม่มีไม่ได้นะผมสำหรับแบบสายเติมอ่ะสายเติมมันต้องมีปะมันต้องมีทุกปืนอ่ะสายเติมมากติกาในการเล่น ครั้งแรกจะเป็นเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยห้าเก้า สองสี่เก้า สามสี่เก้า และ หกสี่เก้านั่นเองอ๋อครั้งสุดท้ายแพงเวอร์ แพงจริง เดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาทั้งหมดไว้ให้นะผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าไม่ได้คำนวณนะผม ก็ประมาณนี้เลยโอเคผมเหมาตู้ เจ็บอ่ะพี่บอกนะ ใครเหมาตู้นี่คือเจ็บนะครั้งสุดท้ายหกสี่เก้าคิดดูโอ้โห ตั้งหกร้อยกว่าเพชรนะ มาแล้วก็กติกาในการเล่นที่สำคัญเลยคือเลือกสองสิ่งที่น้องไม่ต้องการนั่นเอง ทางด้านของพี่ก็มีแล้วนะผม skin นี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มให้ดูว่าออกง่ายหรือเปล่า เผื่อดวงดีเลยเผื่อดวงดีออกได้ไง ถึงพี่จะมีแล้วก็เหอะเอ้ยแบบ เผื่อมันได้เวลเจ็ด <laughs> ไม่มีนะเวลเจ็ดมันไม่ให้อยู่แล้วมันให้เวลหนึ่งนั่นเองและนี่จะเป็น skin แอร์บอร์ดนั่นเอง มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมพี่ก็มีอยู่หนึ่งร้อยเพชร skin นี้ พี่สุ่มยังไงพี่ก็มีอ่ะ <laughs> เพราะว่ามีอยู่แล้วนั่นเอง หุยแต่กระเป๋าไม่มีว่ะ หุยกระเป๋าอย่างเฟี้ยว พี่นึกว่าใครเอาพริกที่ไหนมาตั้งไว้ <laughs> อยู่เหมือนมากเลยนะ พริกแดงอ่ะ <laughs> หรือว่าพริกขี้หนูนั่นเองมา พี่จะเลือก skin ปืนออก ครั้งแรกเก้าเป็ดจัดไป สุ่มยังไงก็ได้นะ ปุ๊บ เอ้ยอื้อหือ นึกว่าจะออกกระเป๋าซะแล้วอ๋อมา ครั้งที่สองจัดไปวัยรุ่น สิบเก้าเพชร ครั้งนี้ออกเป็นอะไร กระเป๋าเหอะ ไม่งั้นก็โทเค็นก็ได้มา เฮ้ย สกินปืน อือหือพอนนะ อะไรวะ มันต้องได้แล้วป้าเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย เกินไปหัวหน้า พี่จำได้นะของพี่พี่ส่งไป ตอนที่พี่สุ่มแรกๆอ่ะ พี่หมดไปกี่ครั้งวะ ประมาณสามหรือว่าสี่นี่แหละ และรอบนี้นะผมน้องๆหมดกันไปกี่เพชร และหมดกันไปเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมว่าออกง่ายหรือว่าออกยาก น้องคนไหนแบบหนึ่งครั้งออกก็อย่าลืมมาขิงพี่หน่อยละกันนือคลิปที่แล้วโอ้โหโดนกดยับเลยครับ ผมหนึ่งครั้งอะพี่ ผมสองครั้งอะพี่อ๋อเกินไปบางทีอะขิงพี่ก็เพลาๆหน่อยก็ได้ และนี่ก็เป็น Warrior Pass ใหม่นั่นเองก็อย่าลืมมาเลื่อนขั้นกันได้นะผมสำหรับน้องคนไหนยังไม่เลื่อน อย่าลืมเข้ามาเลื่อนกัน โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรม ฟาร์มาร์อัพเวลหรือว่าฟาร์มาร์อีโวนั่นเอง อย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาสุ่มกันได้ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมเลยนะผม ประมาณเดือนหนึ่งให้น้องๆเข้าไปสุ่มแบบ แบบมันต้องมีอ่ะ พี่บอกแค่นี้อ่ะ สกิน เอ้ย ท่าทางมัน ท่าทางมันเท่นะ พี่ยังชอบเลย ถ้าพี่มีงบเยอะพี่ก็จัดแน่นอนสำหรับท่าทาง โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละบ๊ายบาย จบ